สวัสดีนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ10 ล้อเข้าอีกคันหนึ่งนะคะ เมื่อเช้านะคะ ผลงานการขายของเมื่อเช้านะคะ เกลี้ยงร้านไปเลยนะจ๊ะ เกลี้ยงร้านแล้วนะคะ วันนี้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกัน10 ล้อ2 คันนะคะปิกอัพ2 คันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันเลยค่ะ นี่นะคะร้านโล่งแล้วนะคะ พรุ่งนี้เข้าอีก1 คันนะคะ พรุ่งนี้เข้า10 ล้อ2 คันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19อยู่ตลาดไทนะคะ ช่วงนี้ทุเรียนเนื้อดีมากมายนะคะ มากันได้เลยนะจ๊ะร้านเจ๊ตองซอย19บริการขายปลีกยังมีให้ทุกวันนะคะโลละ80 บาทยังมีขายทุกวันนะคะ มากันได้เลยนะจ๊ะสินค้าดีๆนะคะ ราคาขายส่งเลยนะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19อยู่ตลาดไทนะคะ ขอบพระคุณค่ะ